อะไรวะจะได้ไม่ลืมกัน
มี ใครเชื่อไหมอ่ะ
เออจะได้ไม่ลืมกัน
เอามีใครเชื่อไหมเนี่ย
ไปไหนกันครับไปงานภูครับอุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่มีใครเชื่อมเลย
ครับ
แป๊บนึงพี่ผมเปิดเพลงแป๊บนึง โยมาทรงผมน่าพุน่ารักดี
เอาใครเชื่อมวะ
เฮ้ย
เครื่องโอว่า
เออเอ้ยไม่โทรศัพท์กูอยู่ในห้องแน่เลย
อิงตามไปเอามา
ไม่อิงกดปิดบลูทูธแล้ววางไม่ต้องเอาเครื่องนั้นออกมาอยู่ในห้องอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่วางอยู่ในห้องอ่ะทุกคนเลย
เอา
น่ะเชื่อไม่เองเลย
ได้แล้วยิง
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมครับรออีกคนหนึ่งครับ
ครับครับครับ
อย่างอื่นเดี๋ยวกูยาฮูเอง
ยาฮูเงี้ย
เออยาฮูคาร์บอย อันนี้ไงได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ก็มันไปเป็น
ใช่เหรอ
เพลงอะไรนะ
จะได้ไม่ลืมกัน
ได้ไม่ลืมกัน โอ้จบแล้วใช้ YouTube
นะจังมือไม้อ่อนทุกคนเลย
บอกสู้ไหมวะ
จะได้ไม่คืนกัน
อันนี้เนี่ย
เฮ้ยกูลืมทาครีมมาวะ
เหมือนกันอ่ะไม่ได้ทานเลยหนาวแน่เตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วยนะ
เออ
เฮ้ยถ้าเขาส่งหมูเด้งมาเราต้องทำไงวะ
มีครีมปะ
ใส่ตูดดิ
มา
<laughs> ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณครับ เด็กๆทำอะไรกันหาตังค์ไปเที่ยวงานภูครับพี่ๆสนับสนุนผมได้นะครับ
กี่ทุ่มเนี่ย
ไม่รู้
20ละ
11แล้วเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เพลงอะไรวะ
ขอบคุณครับ
เอาเพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไรดีอะ
นี่ ไม่เห็นฝุ่น
ไม่เห็นฝุ่นเฉย
เออ
จะเห็นได้ไงตอนเย็นแล้ว
ไม่เอาละ
เปิดแล้ว
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
อันนี้ไปไหนอะ
นัด
อุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยนัทเอาใจดิ
ผู้จัดการนิวต้าไปไหน
อ๋อผู้จัดการอยู่พัทยาครับตอนนี้ผมอยู่ของมิเก้
ถอดแล้วนะ
เท่าไหร่แล้ว
30แล้วเพื่อน
30แล้ว
ไปเลยไหม
เออปะ
มันนานเกินนะ
เร่งมันเลยมันนานเกินไปแล้ว
โทรจี้มาเลย
ไอ้ที่นัดตั้งแต่ทุ่มฝ่าแล้ว
เออนัดกันไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว
ป่านนี้ถ้าเรานั้น6 โมงก็
ผมไปแล้วนะครับพี่ๆบ๊ายบายครับ
โหล
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่ผมไปแล้วนะครับ
มายัง
<laughs> กูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกับการใช้ไม่เข้าใจกับการใช้ชีวิตในแบบนี้ค่ะขี้เกียจอาบน้ำแต่ขยันนั่งสมาธิอันนี้ไม่เข้าใจจริง ไม่สามารถเข้าใจได้ค่ะรบกวนไปถามอาจารย์เบียร์นะคะ รบกวนคุณพี่ไปถามอาจารย์เบียร์นะคะดิฉันไม่สามารถเป็นที่พึ่งในคำตอบนี้ให้คุณพี่ได้ค่ะ นะคะรบกวนคุณพี่ถามอาจารย์ รบกวนคุณพี่นันนภัสนะคะไปถามอาจารย์เบียร์ตื่นถามได้เลยค่ะจะได้คำตอบที่จึ้งกว่านี้นะคะ นะคะ ไปอาบน้ำก่อนเถอะแต่ถ้าให้ดิฉันแนะนำคือ ถ้าจะขนาดนั้นก็เชิญไปอาบน้ำก่อนเถอะอาบน้ำให้มันจะได้สดชื่น ให้มันสดชื่นให้มันสดชื่น อาบน้ำให้มันสดชื่นก่อนไม่ต้องรีบชีวิตมันแบบโห ชีวิตมันไม่ได้รีบขนาดนั้นพี่ไปรีบทำไม รีบไปไหน นะคะ แค่จะถูหน้าถูหลังแค่นี้ยังขี้เกียจแล้วจะมาขยันนั่งสมาธิ ไป <coughs> อยากให้แพรรี่สอนอริยสัจอันนี้ไม่ใช่คาบธรรมะนะคะพี่จ๋านี่ไม่ใช่คาบวิชาธรรมะค่ะไม่สอนค่ะไม่เอาขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่คาบวิชาธรรมะค่ะ ไม่ใช่คาบวิชาธรรมะค่ะพี่โอ้ยอย่าให้หนูมานั่งคุยธรรมะอีกอะโอ้ยตายแล้วกู โอ้ยตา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 ยชีวิต อยากจะรู้ธรรมะขึ้นมาตอนนี้ใช่ อยากจะได้ธรรมะขึ้นมาตอนนี้เลยเดี๋ยวเปิดพระไตรปิฎกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อตู้พระไตรปิฎกมาไว้ในห้องนอนดีกว่าเวลามีคนถามปัญหาธรรมะกูจะได้เปิดเลย เปิดสาธยายให้ฟังเลย เนี่ยพุก็ไม่ส่งให้ขอพุหน่อย โอ้โหทีรีโอไลท์นะ ทีรีโอไลท์นะรีโอไม่ต้องขออะไรเลยโอ้โหชะนีแก่ส่งกันให้พึบ ชะนีแก่ส่งให้พึบ เมื่อวานมาฟ้องด้วยเมื่อวานแฟนมาฟ้องทุกคน แฟนมาฟ้อง แฟนมาฟ้อง วันนี้ตื่นนอนทักมาขายปลาอยู่ ขายมาทักมาดิฉันก็ขายปลาอยู่ไม่ได้ตอบนางเข้ามาพิมพ์ในไลน์บอกขายปลาเสร็จตอบแชทด้วย <laughs> ลูกน้องมันแซวกันใหญ่เลยมาตอนเย็นอะ มาตอนเย็น ขายปลาเสร็จตอบแชทด้วยครับมันมา <laughs> เดี๋ยว <laughs> ตลกนะ นางมาฟ้องเมื่อวานไปงานพุแล้วก็ เจอ FC จะขอถ่ายรูปแต่จะควงแขนนางนางบอกว่าไม่ได้ ไม่เอาพี่ไม่เอา ไปควงแขน นะบางทีก็ไม่ตื่นนะ นะคะอย่าไปจับมือถือแขนแฟนคนอื่นมันก็ไม่งามนะคะ <laughs> ผู้ชายมาฟ้อง <laughs> ผู้ชายมาฟ้องบอกว่ามีคนจะควงแขนถ่ายรูป นางไม่ให้ถ่ายนางบอกไม่เอา นางบอกไม่เอา แรงนะ แรงนะ แรงนะควงแขนนะ ต้องตื่นก่อนนะ ต้องแบบ ถ่ายรูปโดยมารยาทก็ไม่ควร ถูกเนื้อต้องตัวนะคะนิดนึงนะคะ มาฟ้องแฟน ดิฉันอัดไว้ไม่ทันดิฉันว่าจะอัดแล้วนางอะเหมือนรู้นะนางเหมือนรู้ว่าดิฉันกำลังจะอัดดิฉันชอบแอบอัดคลิปนางเวลานางพูดเรื่องอะไรตลกไงดิฉันว่าจะมาลงเหมือนนางรู้ดิฉันบอกว่าดิฉันก็เลยบอกว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเล่าให้ฟังใหม่สิแล้วนางบอกว่าไม่เล่าแล้วของดีเล่าแค่รอบเดียวหรืออะไรของนางก็ไม่รู้แหละ <laughs> เหมือนนางจะรู้ว่าเรากำลังเหมือนนางจะรู้ว่าเราจะอัดคลิป <laughs> นางบอกว่าของดีเล่าได้แค่รอบเดียวนางบอก ก็เลยไม่ได้อัดตลกนางเล่าแบบตลกตลกนะนางไม่ได้เล่าแบบอะไรซีเรียสจริงจังนางแค่เล่า ให้ฟังว่า มันไม่ได้โดยเฉพาะเพศตรงข้ามมันไม่ได้ ไม่ได้ แล้วดีโอมันเป็นเด็ก <coughs> วันนี้น้องไปดูผู้อีกไหมไปค่ะไป กำลังไปกับเพื่อน ใช่ระยะ5 เมตรใช่ค่ะพี่รัชนีวัน ระยะ5 เมตรเลย มาจับมือจะมาควงแขนแฟนฉันไม่ค่อยจะตื่น จะมาควงแขน พี่จอยขอผู้หน่อยพี่จอย ขอผู้หน่อย หลับลึก โอ้ยทำหลายอย่างตื่นมา ทักมาตอนกี่โมงวะ เดี๋ยวดูก่อน ทักมาตอนกี่โมง ทักมาตอน 2:50 ตื่นแล้วครับ ทักมาเสร็จก็ถ่ายหลังบ้านให้ดูเก็บหลังบ้าน เก็บนู่นเก็บนี่เอารถไปล้าง ชีวิตนางอ่ะไม่มีอะไรเยอะอ่ะมีอยู่แค่นี้อันนี้ล้างรถเอารถไปล้างนี่ นี่ นี่ นี่เอารถไปล้างก็ส่งมาให้ดูเอารถไปล้าง รถไปล้าง ดิฉันก็ไปดูหนังนางก็แซวมาอย่างที่ดิฉันลงนั่นแหละเขาแซวว่าไปกับใครเขาบอกไปกับใคร ไปกับใครเนาะเขาว่า ดิฉันลง story ไง ดิฉันลง story เป็น กล่องป๊อปคอร์นอะ มาแล้วฮะ ขอบคุณสำหรับผู้นะคะใครใจดีส่งผู้ให้ได้นะคะ 2,800 คน ทุกคนขาขอผู้หน่อยสิได้เปล่า ได้ไหมได้ไหมขอผู้หน่อยได้ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับผู้นะคะ